ครับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์พลคนเกษตรจากเกษตรทีวีนะครับ วันนี้มาเยี่ยมเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับซึ่งเลี้ยงวัวเป็นอาชีพนะครับ ซึ่ง เกษตรทีวีได้เคยมา พบปะมาถ่ายทำมาสัมภาษณ์ นะในก่อนหน้าก็เรียกว่าเป็นปีแล้วล่ะแต่วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมเยียนดูซิ ว่า ปัจจุบันเนี่ยมีโรคระบาด นะ ซึ่งเรียกว่า ลัมปีสกินนะครับก็คือ มีตุ่มนะครับพอง นะตามตัวซึ่งปัญหานะของเกษตรกร ก็คือมีพาหะไม่ว่าจะเป็นยุงแมลงวัน ริ้นเหลือบอะไรเนี่ย นำพานะครับจากตัวที่เป็นโรคมาหาตัว ที่ไม่เป็นโรคนะก็เรียกว่าแพร่ระบาดกันแบบ สัตว์สู่สัตว์โดยมีพาหะเป็นพวกแมลงนะครับ ผมขออนุญาตให้ท่านแนะนำชื่ออีกสักครั้งครับ
ผมชื่อนายเอื้อวังเวียงจิต
ครับ สถานที่ตรงนี้อยู่อำเภอ
หมอพือ อำเภอบ้านลาด
จังหวัด
จังหวัดเพชรบุรี
ครับ เลี้ยงวัวเป็นอาชีพมากี่ปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีเนาะ
ครับ
ซึ่งก็เลี้ยงเขาเรียกว่าขุน
ขุน
เป็นรุ่นๆนะ
ครับ
ใช้เวลาขุนประมาณสักกี่เดือนนะต่อรุ่น
ก็4 เดือน
4 เดือนเขาเรียกว่า
บอก 4 เดือน
ในเมืองเพชรเนี่ยเยอะแยะนะก็ใช้หลักการนี้แหละ
ครับ ครับ
จับวัวซากมา แล้วก็เอามาขุนแล้วก็เขาเรียกว่ามีผู้ที่มารับซื้อไป
ครับ
ก็ทำอย่างนี้มานานเป็น10 ปีเนาะ
ครับ
ครับ สิ่งที่เลี้ยงสัตว์มาตลอดนะก็คือวัวเนี่ย
ครับ
ก็จะเจอนะครับ ข้อมูลว่าบางตัว หรือว่าส่วนใหญ่ก็สุขภาพดี บางตัวก็สุขภาพไม่ดีในอดีตก่อนนะ
ครับ
เจอโรคอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับวัวเนี่ย
วัวปากเปื่อยตีนเปื่อยแต่ส่วนมากอะ
ปากเปื่อยเท้าเปื่อย
เป็นโรค แต่อันนี้เพิ่งจะมาทีหลังนี่แหละ
อ๋อ
เพิ่งจะมาปีนี้แหละ
วันนี้เนี่ยมาเจอโรคใหม่โรคที่เขาเรียกว่าอุบัติใหม่เนี่ย
ลูกไม้ ครับ
ลัมปีสกิน
เป็น
มันมีอาการยังไงถึงรู้ว่าเป็นลัมปีสกิน
การมันจะเป็นพื้น ตามตัวเลย
มันคือมันอาการที่เห็นเนี่ยก็คือเหมือนมีตุ่มไหม
มีตุ่มเนี่ยนะตุ่ม
มันออกมาเยอะแยะเลยนะ
ออกเยอะ เพราะว่า
ทีนี้
ถ้าเราไม่ฉีดยาบักการแบบนี้ก็ มันก็
มันเดี๋ยวทานโทษนะคุณลุงครับผมเนี่ย
ครับ
มันแพร่มาจากอะไรพอทราบไหม
ตุ่มนี่ผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่านี่ว่า
แต่เขาว่ามาจากแมลง แต่ตัวเนี่ยที่เป็นเนี่ยนะได้มาโดยก็คือซื้อเหมามาหลายๆตัวแล้วมันติดเชื้อโรคมาด้วย
ติดเชื้อโรคมันด้วย
ตอนซื้อมารู้เรื่องไหมว่ามันติดเชื้อโรค
ไม่รู้เลยเพิ่งจะมาเกิดที่คอกนี้
อ๋อหมายว่าตอนซื้อเนี่ยไม่เห็นตุ่มไม่เห็นอะไร
ไม่เห็นไม่เกิด
เพราะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ว่ามันเพิ่งจะเป็น
ครับ
นะแต่มันอาจจะไม่มีแมลงมา
นี่อาจจะมีเชื้อติดมา
อ๋อมันมีเชื้อมาก่อนหน้าแล้ว
มีเชื้อพอตรงนี้ถ้าไม่มีเชื้อไม่จะมีในนั้น
ครับเอาละทีนี้เราจะเข้าประเด็นแล้วนะว่าวันนี้เรามาคุยกันเพื่อเป็นประโยชน์แลกเปลี่ยนว่า สิ่งที่คุณเอื้อ ก็ นำเอานวัตกรรมที่ถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่าผงจุลินทรีย์
MGL
MGL Super เนี่ย ก็คือ ผสมน้ำนะให้วัวกินเนี่ยมาโดยตลอด
ครับ มาตลอดแต่ว่า
ซึ่งสิ่งที่ผสมน้ำเนี่ยในอัตราประมาณเท่าไหร่
ช้อนชา
ช้อนชากับ5 กรัมเนี่ยนะ
ครับ
ต่อน้ำ
น้ำ100 ลิตร
100 ลิตรก็คือมีหลายรองเนี่ยแต่ก็ผสมในอัตราเนี่ย
อัตราเดียวกันแต่ว่า
ให้มันกินมาโดยตลอด
ตลอดทุกวัน
ทุกรุ่นทุกรุ่นที่มาเนี่ยนะ
ทุกรุ่น
และปัญหาที่บอกว่ามีโรคมีอะไรติดมาหรือว่าอะไรต่างๆภูมิต้านทานอะไรเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่น
มันจุดเด่นก็ไอ้พวกนี้ท้องร่วง
ของไอ้ตรงเนี้ย ท้องร่วงนะ
บางที มาใหม่เนี่ยพอกินอาหารของเราไปเนี่ย ท้องจะพุ่งปราดเลย
อ๋อท้องร่วงท้องเสีย
ท้องร่วงเสียแล้วเพราะว่าถ้าไอ้นี่กินไปนะ
ทำยังไง
ใส่น้ำเนี่ยพอใส่น้ำไปเนี่ย ไม่เกินอาทิตย์ ไอ้ขี้พุ่งเนี่ยจะหยุด
ก็คือท้องร่วงท้องเสียเนี่ยก็จะอาการดีขึ้น
ดีขึ้น
ก็เป็นปกติ
ปกติเลย
อันนี้คือพวกท้องร่วงท้องเสีย
ครับ
แต่เห็นบอกว่ามีกลุ่มไวรัสที่เป็นปากเปื่อยเท้าเปื่อยก็มีเหมือนกัน
มีแต่ว่าตอนนี้ตั้งก็กินนี้ พอเราใส่ตลอด ไม่เจอ
คือที่เจอเนี่ยก็คือเหมือนกันว่าซื้อมาแล้วมันติดมาใช่ไหม
ครับ
ก็มาอยู่กับเรานี่แหละ
อยู่กับเรา
เราก็ให้กินน้ำที่ผสมกับ
เนี่ยไอ้กินเนี่ยเพราะ
ซูเปอร์นี่ตลอด
ครับ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ดี แต่ว่า สมัยก่อนนี่จับหมาต้องฉีดวัคซีนไหมแต่ก็ผมใช้4-5 ปีนี่ไม่ต้องใช้วัคซีนจริงๆเนี่ยผมใช้มานะ
โอ้ มันจะผิดหลักสูตรเขานะ
มัน
ต้องฉีดวัคซีนป้องกันแต่ว่า
ก็
มั่นใจว่ามาแบบนี้เนี่ยมาเถอะ
มา
ขอให้มีไอ้ตัวนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ต้องฉีดวัคซีน
ไม่ต้อง
โอ้
ผมไม่เคยฉีด
โห
บางคนว่าไปกลัวติดเนี่ย ไม่กลัวแต่เมื่อก่อน
เพราะอะไรเพราะมีความมั่นใจว่ามันเห็นผลจริงๆ
เห็นผลจริงๆเนี่ยแต่ว่าผมก็ใช้มาเยอะแต่ว่าสูตรนี้ไม่ได้
ครับคือหมายความใช้มาเยอะมันมียี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เยอะแยะ
ยอมรับ ใช่
แต่ว่ามันไม่เห็นผลเท่าไหร่
ไม่เห็นผลแต่นี่เขาเห็นผล พอเราใส่ไปเนี่ยสมมติตีนแดงเนี่ยใส่ไปไม่เกิน3-4 วันเนี่ยตีนจะซีด
นั่นคือปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะ
ครับ
พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนว่า
พิสูจ น์นี่ถ้าว่าไม่กินไอ้นี่มั่งก็ผมว่าอย่างที่ไปเห็น คอกหนูนะเขาไม่ได้กินไอ้นี่ช่วย มันจะเป็นพื้น อยู่อย่างนั้นไม่ยุบนี่มันยุบแล้วนี่
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของโรคอุบัติใหม่เนี่ยลัมปีสกินเนี่ยซึ่งกำลังแพร่ระบาดที่ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าทุกอำเภอ8อำเภอเนี่ยไปกันหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
เพราะมีแมลงพาหะนะ
แมลงไอ้แต่ว่า
พวกยุงพวกแมงวัน
ถ้าแบบสมัยก่อนนะ
เหลือบ วิง
มันเป็นแมงวันไอ้ตูดแดงๆดูดเลือดวัว
นั่นแหละมันมาดูดเลือดจากตัวหนึ่งไปโผล่อีกตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวนั้นสำคัญแต่ ตัวนี่เราจะเคยเห็นมันไหมพอเราใส่นี่ประจำ
อ่า
ท่านี่เราก็หนีวัวมาใหม่ก็คงจะมีเชื้อมา
โอเคทีนี้คือเราเนี่ยให้กินผสมน้ำเนี่ย
ครับ
นะมันก็ส่วนหนึ่งมันก็คือทำให้ตัวสัตว์เนี่ยมีความเจริญเติบโตแข็งแรงมีภูมิต้านทานไม่ค่อยป่วยมีแรง
ครับ
แข็งแรงนี่นะอันนี้คือส่วนหนึ่งนะพี่นะแต่ว่าเคยเอามาผสมน้ำฉีดพ่นในฟาร์มไหม
ครับ ครับ เคย
คือเราต้องการให้
วันนั้น
กำจัด กลิ่นเหม็นใช่ไหม
ที่อาจารย์บอก ผมเป็นมาเหม็นไหม
อ่า
เหม็นตืดนะ เลยว่า ก็เลยใส่ถังไอ้เป้ฉี
เดินฉีดทั่วบริเวณ
ดหมดในคอกถูกคอก
ปรากฏว่ากลิ่น
กินก็หาย
หาย โอ้โห
แล้วก็ ถ้าว่าตัวไหนแดงเราฉีดจี้มันในตีนแล้ว
อ๋อ
มันก็ดี
ไอไหนที่ดูเหมือนว่ามีอาการของโรคอยู่ที่เท้าเนี่ยแดงๆเนี่ยซึ่งมันคงจะเจ็บเหมือนกันนะ
ใช่ มันเจ็บเพราะว่ามันจะเลือดมันจะซึมๆนะ เราก็ฉีดเข้าไป
ก็ทำให้มันมีความมันไงมันแห้ง
มันซีดแห้ง
โอ้นี่ปากเปื่อยเท้าเปื่อยก็อาการก็จะดีขึ้นอย่างเร็วๆเหมือนกัน
ดีขึ้น สมมติถ้าเราไม่กินไอ้นี่นะ พอเราฉีดยาไหมวัวนี่จะไม่กินอาหาร
ครับ
ยังฉีดยา เคมีตามบ้านเรานี่นะ
อ่า
มันจะไม่กินอาหารหยุด
ครับ
พอเราให้นี่กินมันจะกินอาหารตลอด
ครับ ก็ชัดเจนนะ
คล้ายๆปากมันนี้มันจะหล่อน นะ
เอาละ
นี่ว่า
ทีนี้เราจะมาสรุปแล้วนะว่าจะรบกวนเวลานะ นิดนึงก็คือว่าตามภาพที่เห็นเนี่ยคือวัวตัวนี้เป็นโรคลัมปีสกินแน่ๆนะ
แน่เนี่ย
มันก็มีอาการที่เห็นตามรูปร่างก็คือ
ครับ
มีตุ่มนะ
มีตุ่ม
แต่เขาบอกว่ามันจะมีความร้อนเป็นไข้ถ้าเอามือไปล้วงมันเนี่ย อุณหภูมิมัน40องศาเลยนะ
ใช่มันปั๊มเป็นที่แรกจับที่แรกมันปั๊มเป็นไข่ส่วนมาก
เออ
พอฉีดลดยาไข่เข้าไปเราก็ฉีดไอ้นี่เข้าไปนะ ต้องฉีดลดไข่ด้วย
อ๋ออาการก็คือลดไข้ก็มียาทั่วไป
ใช่ ทั่วไปถ้าว่าเราฉีดนี่อย่างเดียวมันก็ต้องช่วยด้วย
พร้อมกับตัวนี้ผสม ผสมกันไป
ใช่ถ้าไอ้นี่มันโรคร้ายแรงเราต้องเอายาช่วย
โอเคทีนี้ถ้าหากว่าแบบว่า เราใช้ตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยถ้าอันไหนมันผ่านก็ผ่านไป
ผ่านไป
ถ้าอันไหนมันหนักก็ต้องมีตัวอื่นช่วยไป
ต้องช่วยด้วยไม่ใช่ว่า
เพราะนั้นเทคนิคที่บอกว่าเอานิสัยเนี่ยผสมยังไง
จะให้มันช่วย
ผสมน้ำธรรมดาแล้วก็กรอกปากเหรอ
กรอกปากเลยใส่ขวด
ใส่ขวดพลาสติกเนี่ยนะ
เบียร์ ขวดเบียร์แล้ว
ขวดเบียร์
ยาวๆแล้วก็กรอก
อาการที่มันได้น้ำที่ผสมตัวนี้ไปมันจะเห็นความแตกต่างยังไง
มันพอได้กินสักพักก็เมื่อแล้วกรอก เช้าอีกนะ พอบ่ายมันจะลุก ถ้าไม่กรอกนี่มันจะนอนตาค้างอยู่นะขี้แค่แตกตามตูดแล้ว
โอ้โห อย่างนั้นอาการก็ถือว่า
นี่พอเรากรอกไปเต้าต้องมีพลาช่วยนะพลา
อ่าอ่า
ยาลดไข้พวกอะไรนี่เราก็ใส่ตามน้ำหนักของตัว
อ่า
วัว
อันนั้นก็มีสูตรของเขาอยู่
มีเพราะว่า ให้เราได้ว่าโซนั่นนี่เราก็หวังคนปวดวัวปวดท้องเรายังกินยาแก้ปวดหยุดนะ
อ่า ครับ
ก็เลย
ก็ถือว่าเอาธรรมชาติของเนี่ยคนนี่แหละ
แป้งใส่เข้าไป
เป็นยังไงสัตว์ก็คงเหมือนกัน
ผลแหละ ใช่ผมว่างั้นเนื้อเอาตามน้ำหนัก
อย่างนี้เนี่ยตัวเนี่ยนะ นับจากที่เอามาถึงวันนี้ได้นับเป็นวันนับเป็นเดือนเนี่ย
นี่มันถึง2 อาทิตย์
ผ่านมา2 อาทิตย์ใช่ไหม
2 อาทิตย์
นะถ้าเราไม่ได้ดูแลด้วยตัวเนี้ยเชื่อว่ามันคงจะแย่แน่
ไปแน่เสีย
มันจะเป็นแผลมันจะเป็นยังไงนะที่บอกว่าตุ่มมันจะแตกอ่ะ
แผล พอ มันเป็นขึ้นมานะ
ครับ
มันจะแตก พอแตกทีนี้แมงวันก็รีบชอบแหละ
โอ้โห
นะพอแตกเป็นตุ่มๆเนี่ยทีนี้แมงวันตอม
ครับ
ถ้าบางคนไม่เข้าใจก็ พอแมงวันกัดก็เรียบร้อยติดหมด
โอ้โหระบาดนะ
นี่ ระบาดเพราะว่านี่เรามั่นใจเพราะว่าเรายังไม่แตก ถ้าแตกเราก็ต้องเอายารักษาให้แห้ง
ทีนี้ปัญหาคือทราบใช่ไหมว่าโรคนี้มันระบาดด้วยแมลงที่ว่าแผลแตกเนี่ยไปอีกตัวเนี่ยกินจากตัวนี้ไปเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วถึงทุกวันเนี่ยรวมกันในคอกเนี่ยมันมีกี่ตัวเนี่ย
70ครับ
คือไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัวเลยเพราะว่ามันมียาป้องกันเราก็ต้อง ช่วยเอา
แต่จริงๆนี่สุ่มเสี่ยงมากนะ
เสียง
มาอยู่ในคอกเดียวกันเนี่ยมันคล้ายๆว่ามันเป็นโรคระบาดเนี่ย
ดู ใช่
เรายังเอามาอยู่ด้วยกันเนี่ยความสุ่มเสี่ยงเนี่ย70ตัวเนี่ยอาจจะติดโรคหมดนะ
นี่ว่า ติดหมดแต่ว่าก่อนใช่โรคนี่มามขนาดปากเปื่อยตีนเปื่อยยังติดหมด
หมายความว่าโรคนั้นมันรุนแรงกว่ามันยังเอาอยู่
เอาอยู่นี่
ถ้าโรคอย่างนี้เนี่ยไม่ห่วงเลย
ไม่ห่วงแล้วพอรักษาอยู่
<laughs>
นี่แล้วว่าถือว่า เราสังเกตว่าทีแรกมัน ปูดมาว่าพอเราฉีดไปเข็มนี่พอ
ครับ
อีก3 วันซ้ำอีกเข็มผมว่าจะหยุด
อ่า
พอมันต้องฉีด2 เข็มมามันกำหนดเข้า14
ครับ
วันฉีดเข็มแรก
อ่า อ่า
ไปแล้วก็นับไป14 วัน
อ่า
แล้วก็ฉีดที่นี่อาจจะหยุด
อ่า
นี่ก็ไปโคแล้ว
อ่า
นี่ว่า
คือหมายความว่าเราเนี่ยดูแลด้วยทั้งจุลินทรีย์
ใช่ต้อง
ซูเปอร์เนี้ย
ครับ
MGL เนี่ยส่วนหนึ่ง
ส่วน
กับส่วนหนึ่งที่มีเกี่ยวกับอื่นๆมาละร่วมรักษา
ถ้าว่าไม่มีพวกนั้นด้วยเราไม่กล้าเสี่ยงไอ้นี่อย่างเดียวเราไปรอไอ้นี่อย่างเดียวมันใช่ปากเปื่อยตีนเปื่อยไหมเรารอได้ไอ้นี่มันเป็นถึงชีวิต
คือ มันโรคใหม่
นะไอ้โรคนี่ เห็นที่ว่าผมดูโทรทัศน์เขาออกมา
ว่า
ทางอีสานนี่เขา ปล่อยแตกเต็มตัวเนี่ย
โอ้โหนั่นเรียกว่าแย่เลยนะ
แย่เห็นแล้วหัวผมสงสารเลยว่า ทายาสีม่วงเต็มตัวเนี่ยบอกอย่าถึงขนาดนั้นแล้วรีบรักษาแล้วมั่งเถอะ
อืม ครับณขณะนี้มีความมั่นใจยังไงบ้างวันนี้คือรอดแล้วใช่ไหม
รอดแล้วเนี่ยว่ากินอาหารกิน
ปกติละ
ปกติแล้ว
อยู่ร่วมกันกับเพื่อน
เพื่อนเดี๋ยวบาย
เพื่อนก็ไม่รังเกียจใช่ไหม
ไม่รังเกียจ
<laughs> โอ้โหเยี่ยมมากๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ขอสรุปตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือโรคไวรัสอุบัติใหม่ลัมปีสกินนะวัวตัวนี้นะติดเชื้อมาตั้งแต่ไปซื้อ
<laughs> นี่ว่าสบายแหละเนี่ย
มาเข้าฟาร์มร่วมกับตัวอื่นๆนะด้วยความที่ พี่เอื้อนเนี่ยนะก็ดูแลวัวมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นแล้วมีโรคอะไรก็แก้ไขได้เพราะว่ามีภูมิต้านทานจากการนำเอาผงจุลินทรีย์ซูเปอร์เนี่ยละลายน้ำให้กินทุกตัวทุกวันนะครับและตัวนี้ก็เช่นกัน
เช่นกันอย่างที่
นะแม้ว่าจะเป็นโรคระบาดเนี่ยจะเรียกว่าขณะเนี้ยอาการแทบจะหายไปปลิดทิ้งนะ
อ่า โอ้
ไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีแผลต้องมีแต่พื้น
มีผื่นนะ
เนี่ยตามสดใสแรกที่แรกโอ้
ตาสดใสด้วย <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับนะผมอาจารย์พลคนเกษตรนะฮะวันนี้มาพิสูจน์ให้เห็นชัดๆนะว่าโรคระบาดนี้เป็นที่กังวลใจนะครับทั้งปศุสัตว์นะระดับจังหวัดระดับเขตระดับประเทศเนี่ยก็มีการเตือนกันนะว่าระบาดกันไปทั่ว
อ่า วัดทั่วไปหมด
เพราะว่าแมลงพาหะเนี่ยนะต้องให้หยุดนะกลิ่นที่มันเป็น
อ่า
มูลสัตว์เนี่ยนะขับถ่ายมามันก็ทำให้แมลงมาซึ่งการใช้ผงจุลินทรีย์นะMGL เนี่ยผสมน้ำลายน้ำฉีดพ่นมันก็ไม่มีกลิ่นและแมลงก็ไม่มานี่ก็เป็นการลดปัญหาแต่ตัวเขาเนี่ยก็ต้องรักษาตามอาการ
ไม่มีกิน ปัญหาได้เยอะ ใช่ทางอาการเพราะว่าเราจะมาอาศัย นั่นอย่างเดียวได้ผมเป็นอาการหนักใช่อาการเบาไว้นั่นไว้
ครับเพราะนั้นผมจะให้พี่อันช่วยชูนิดหนึ่งนะสิ่งที่อยู่ในมือเนี่ยนะ
อ่า
คือส่วนที่มาเป็นตัวช่วยนะทำให้การเลี้ยงวัวของนะพี่อันเนี่ยนะแต่ละรุ่นแต่รุ่นเนี่ย
ช่วย
เรียกว่าปัญหาน้อยมากหรือแทบจะไม่มีหรือมีก็แก้ไขได้
เนาะ แก้ไขได้
นะครับ
รอ อย่าลืมใส่นี่อย่างเดียว <laughs> ถ้าลืมใส่มันก็ รู้เลยเพราะว่าเมื่อเว้นสัก3 วันเนี่ย น้ำลายจะฟูมปาก
อืม
บางตัวนะ
ครับ
ทนอากาศร้อน
อืม
น้ำลายฟูมปากพอเราใส่ไปมันก็แห้งไปเหมือน
ครับ
เหมือนเดิม
ก็เรียกว่ามีนะ MGL Super เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าของดีประจำฟาร์ม
ครับ อ่า
ใช้ทุกวันนะก็สร้างภูมิต้านทานให้สัตว์ของเราเนี่ยนะเรียกว่าปลอดภัยได้
ไม่ใช่ทุกวัน ครับ
นะครับโอเคแล้วครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากๆฮะที่ท่านติดตามรับชมนะฮะเรื่องราวดีๆนะครับที่ผมนำมาบอกเล่านะครับก็ขอให้วัวที่ท่านประสบปัญหา ต้องการให้มีภูมิต้านทานนะก็นำผงจุลินทรีย์ซูเปอร์ผสมน้ำละลายน้ำอัตราก็แค่5 กรัม 1 ช้อนต่อน้ำ100
ครับ
ลิตร
แล้วลิ
ให้ดื่มทุกวันทุกวันแค่นั้นเองนะครับ
แค่นั้น
ขอบคุณมากครับติดตามชมนะเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ